สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับอ่าวันนี้ก็ได้มีการอัปเดต อีเวนต์กิจกรรมมาใหม่ครับ นั่นก็คือเป็นการ์ดตัวละครครับ นั่นก็คืออ่าเลน่าในชุดว่ายน้ำครับ ผมว่าการ์ดใบนี้นะ เห็นหลายคนนะครับ ปิด อีเวนต์น้อยเห็นหลายคนครับ ปิดอีเวนต์เต็ม max เลยครับ สี่พัน เพชร โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าการ์ดใบนี้ ถ้าใครมีเพชรน้อยครับ ถอยออกไปเลยครับ ผมบอกเลย <laughs> อย่าเพิ่งไปทำครับ ผมบอกเลย อ่า เพราะว่าการ์ดใบนี้ อ่า มันจะรวมจี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดู skill ความความสามารถของการ์ดเลนน่าในชุดว่ายน้ำมันก่อนครับ อ่า ผมว่ามันไม่น่าตามหานะการ์ดใบนี้ ถึงแม้จะเป็นผู้เล่นเก่าก็ตามนะ ผมว่า อ่า เพราะว่าการ์ดใบนี้มัน skill ค่อนข้าง ยังไงเป็นเหมือนเอาจี้มารวมกันนะอ่า ซึ่งจี้ที่ที่ผมว่านี้หลายๆคนก็มีอยู่นะครับ ผมว่า อ่า เดี๋ยวเราลองไปดู skill กันก่อนนะครับ อ่า skill ความสามารถของเรนน่าในชุดว่ายน้ำครับ นั่นก็คือ เมื่อตกก่อสร้างอัปเกรดแลนด์มาร์คครับ ของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สร้างหลุมดำและติดตั้งฟองสบู่ที่หลุมขาวครับ นั่นก็คือเป็น อ่าถุงมือไททันครับ ผมว่าถุงมือไททันนี้ผมว่าน่าจะมีกันหลายคนอยู่นะครับ ผมว่าอ่าถ้าใคร อ่ามีจี้นี้อยู่แล้วก็ ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนการ์ดใบนี้มันรวมจี้ทั้งสามจี้มาใส่ในการ์ดเดียวนะครับ ผมว่า เรามาดู skill ที่สองก่อนครับ อ่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจนะครับ เมื่อมาตกแลนด์มาร์คของฉันครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า จ่ายมาเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของค่าผ่านทางพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนครับ สามารถยกเลิกได้นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับ นั่นก็คือเป็น skill บัตรเชิญ home party ครับ บวกกับ โดนก๊อปปี้นะครับ อ่า เหมือนสรุปง่ายๆนั่นก็คือ การเลนหน้าในชุดว่ายน้ำครับ เขาจะรวมจี้หนึ่งละมีสามจี้ นั่นก็คือจี้ที่หนึ่ง จี้ถุงมือไททันครับ สอง จี้บัตรเชิญ home home party ครับ สาม จี้โดนก๊อปปี้ครับ อ่า ถ้าใครมีสามจี้นี้อยู่แล้วครับ การ์ดใบนี้ครับ ไม่ต้องหานะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องหา อ่า ถึงแม้จะเป็นผู้เล่นเก่าก็ตามครับ ผมว่าผมแนะนำเลยนะครับ ผมว่า มันการันตี สี่พัน เพชรครับ ผมว่ามัน เปลืองเพชรเฉยๆครับ ผมว่า อ่า หรือผู้เล่นใหม่ก็ตามครับ ผู้เล่นใหม่ก็ข้ามไปเลยนะครับ ผมว่า อ่า เก็บเพชรไว้รออีเวนต์โหดๆดีกว่าครับ อ่า ที่ผมมาวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวการ์ดเลนน่าในชุดว่ายน้ำครับ หรือไม่ได้มารีวิว ในการสุ่มอีเวนต์แต่อย่างใดครับ แต่วันนี้ผมจะมานะครับ อ่า มาทำอะไร นั่นก็คือมา เลียนแบบครับก็อ่า เลียนแบบก๊อปปี้ การ์ดตัวละครใหม่ครับนั่นก็คือนี่ครับผมจะใช้การ์ดใบนี้ครับแทนครับอ่าเพราะว่าการ์ดใหม่ครับผมไม่แตะแน่นอนครับ จะไม่สุ่มแม้แต่เพชรเดียวแน่นอนครับอ่าผมบอกเลยครับ ถ้าใครมีจี้หนึ่งถุงมือไททันสองโดนก๊อปปี้สามบัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ครับอ่าไม่ต้องสุ่มหาครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเล่นก่อนครับเดี๋ยวให้ผมไปซื้อ clover ก่อนครับ อืม ผมเล่นดันคะแนนจนว่า อ่า ใบ clover หมดครับหมดเกลี้ยงเลยครับเหลือศูนย์เลย อ่าซื้อสักห้าก็พอเนาะ โอเค ไป เราจะไปเล่นในแผนที่อะไรดีนะแผนที่ลุ่มดำดีกว่าอ่าอ่าเดี๋ยวเอาแผนที่อารีนาก็แล้วกันนะ ปั๊บ ถ้าใครมีการ์ดมามอนลูกอมดาวครับอ่ามามอนลูกอมดาว และมีจี้แบบผมครับนั่นคือมีหมวกอะไรก็ได้ครับมีบัตรเชิญโฮมปาร์ตี้อะไรก็ได้ มีถุงมือไททันมีกันตายสักหนึ่งอย่างครับหรือจี้สร้าง land มาเพิ่มก็ได้นะครับอ่า นั่นคือ เหมือนกับว่าคุณนั้นมีการ์ดใหม่ล่าสุดแล้วนะครับถ้าคุณมีเซตแบบผมนะครับอ่า เดี๋ยวปึ๊บ อ่าซื้อเรียบร้อยแล้ว skill ของมามอนครับที่หลายคนรู้กันนะครับก็อ่านั่นก็คือโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเมื่อเราก่อสร้างเราจะอัปเกรดไปแลนด์มาร์คแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษครับ อืมนั่นก็คือเป็นจี้สร้าง land ในตัวนะครับแล้วก็ skill ของมามอนที่สองนะครับนั่นก็คือโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คเราจะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับอ่า และหมวก ที่ที่ผมพกหมวกกันวิกมานั่นก็คือกันวิกตอรี่ครับหมวกสงกรานต์ครับอ่าเผื่อเจอดินเผื่อเจออะไรครับเราสามารถดักได้แล้วก็บัตรเชิญโฮมโฮมปาร์ตี้ครับนั่นคือเป็น skill หลักของการเลนหน้าในชุดว่ายน้ำครับอ่า แล้วก็กันตายสักสักหนึ่งอย่างก็พอเนาะอ่าเผื่อเจอพวกนาเดียพวกอะไรล้มหนักๆครับเผื่อคะแนนหายนะครับ แค่นี้ครับก็เทียบเท่ากับการ์ดใหม่แล้วนะครับดีไม่ดีโหดกว่าการ์ดใหม่อีกอ่าเซตที่ผมจัดนะครับอ่าจะโหดไม่โหดก็ ไปลองดูในเกมได้เลยนะครับผมจะเล่นในแผนที่อารีนาก็แล้วกันครับอ่า เพื่อเห็นไปเลยครับเห็น skill โดยชัดเจนไปเลย ไม่รู้นะว่าผมจะแพ้หรือชนะ <laughs> เพราะว่าการ์ดมันยังไงอะ กลุ่มต่อไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ผมว่ามามอนไปโอเคครับเริ่มเกม อ่าเราก็เจอกับ ดาร์คลูเซียใช่ไหม อ่าดาร์คลูเซียครับ มาถึงก็ warp ซะแล้ว warp ก็ทำอะไรผมไม่ได้ครับอ่า ผมมีโล่อยู่ อ่าตอนนี้เขาเบิ้ลสิบไปแล้วนะครับอ่าไม่รู้ว่าเขาจะเบิ้ล สองหรือเบิ้ลอะไรอีก ออกสี่นะ ออกห้าแน่นอนครับเขาน่าจะไม่ใช้คู่ขี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเขาพกอะไรมาบ้างวะมีหมีเนี่ยนี่หวานอ่าทอยสี่ไปครับ อ่าครับ ใครมีมามอนครับสามารถจับการมามอนมาเล่นได้นะครับอ่าไม่ว่ากันครับปึ๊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 บไม่ออกครับ อ่าไปเผื่อกันตายออกอ่ะอ่า ออกไหม อ่าออกครับกันตายออกแล้วก็เราก็จะสร้างไปครับปึ๊บสร้างหลุมดำไว้ครับ ตัวนี้มัน มันน่าจะขโมยเกาะนะ อ่าผมจะไม่ให้เขา ได้เกาะเป็นอันขาดนะครับอ่าเขาจะทอยยังไงต่อนั่นเบิ้ลสี่อ่าไม่เบิ้ลออกเก้าไปเลยครับ อ่าจะโชว์ skill บัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ครับอ่า บัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ต้องออกแล้วล่ะจังหวะนี้ ออกไหม ปึ๊บไม่ออกครับไม่เป็นไรวางไว้ที่เดิม ไปดูว่าเขาจะไปไหนต่อครับ เซตนี้สามารถก๊อปไปเล่นได้นะครับมา ปึ๊บ ซึ่งสามารถเทียบเท่ากับการ์ดใหม่ล่าสุดได้เลยนะครับ สร้าง land ก่อนครับไม่รู้ว่า land จะออกไหมสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ออกครับไม่เป็นไรเบิ้ลสิบสองต่อครับ อออกสิบเอ็ดไปเลยครับ อือหือ มาถึงก็ warp ซะแล้ว warp ไหม warp โดนขโมยเมืองหนึ่งเมืองไม่เป็นไรครับ ผมจะไปดึงเข้ามาก็แล้วกัน ลงตรงนี้ อ่าบัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ออกแล้วก็วางไว้ที่เกาะครับเชิญเข้ามาหนึ่งที ตายไหมตายไหม ไม่ตายครับตัดการไม่ออกครับหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มาดูสิครับว่าเขาจะไปไหนต่อ เขาเบิ้ลสิบเอ็ดไปครับอ่าเบิ้ลสิบเอ็ดยังไงไม่ใช่เบิ้ลสิบเอ็ดทอยสิบเอ็ดครับอ่า เบิ้ลสองอีกที เดี๋ยวผมขอสร้าง land เยอะๆก่อนครับจะยังไม่ฆ่าเขาก็แล้วกันนะ อ่าเป็นมุมออกครับแล้วก็เด้งมาตรงนี้ สร้างเมืองให้แพงๆก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปล้มเขา เบิ้ลสองอีกทีครับอ่า คุมเตาก็แม่นอยู่นี่หว่า แล้วก็เชิญอีกทีครับ หลุมดำไม่ออกครับ ถอยก้าวไป อ่าเรามาดู skill ของถุงมือไททันครับมันจะออกไหมเราจะลงไปที่เขาไม่รู้ว่าจะโดนขโมยเมืองไหม ไม่โดนครับแล้วก็ขังอีกทีครับ แล้วก็บัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ ปึ๊บหืม แบบโหดเลยนะครับใครมีเซตแบบผมไม่ต้องไปสุ่มหาโดยเด็ดขาดเลยนะครับเปลืองเพชร อ่าตอนนี้เขาเบิ้ลไปแล้วเขามีออฟกู้สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ นั่นไงครับโดนก๊อปปี้ออกแล้วนะครับอ่า skill ของ โดนก๊อปปี้ก็ออกครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับการ์ดเซตที่ผมจัดในวันนี้ ทอยเก้าไปก็แล้วกันนะ ผมจะไป โอ้โห ออกเจ็ดนี่หว่า ขอเป็นมุมออกปึ๊บไม่ออกครับ ไม่เป็นไร เขาจะกล้าเบิ้ลสิบสองมาไหม ไม่กล้าครับเขาน่าจะทอยแปดแต่ออก อ่า ทอยเจ็ดแต่ออกแปด เบิ้ลสอง อื้อหือออกเจ็ดขอเป็นมุมออกหน่อยนะ อ่า ออกครับ แล้วก็ ผมกันก่อไว้ดีกว่าครับ อ่า แล้วก็ย้ายไปตรงนี้ครับปึ๊บ อ่า ย้ายมาตรงนี้ เชิญ โอเคครับ น่าจะล้มละลายเรียบร้อย ไม่ล้มครับ น่าจะคลายเมือง ล้มไหม ไม่ตัดการ์ดอีกแล้ว โอ้โห เขาได้การ์ดนางฟ้ามาจากไหนวะ รู้สึกว่าผมจะตัด รู้สึกว่าการ์ดเขาจะแตกไปนะ ไม่รู้ว่าเขาได้มาจากไหนอีก อ่า โดนก๊อปปี้ไม่ออกครับ อ่า เขาน่าจะเล่นก่อนจริงด้วยครับ ผมก็จะทอยสิบสองไปเลยครับ เผื่อเป็นมุมออกอีกนะครับ อ่า ออกอีกครับ แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็ ลงแลนมาครับ ถุงมือไททันออก แล้วก็วางหลุมดำไว้ที่เดิม เรียกเข้ามาครับ ตายไหม ไม่น่าจะรอดครับ ตานี้ เรียบร้อยครับ ผมบอกเลยครับว่าเซตนี้ครับ ถ้าใครมีเซตนี้ครับ ไม่ต้องไปสุ่มหาโดยเด็ดขาดครับสำหรับการ์ดใหม่ครับ เสียเพชรเฉยๆครับ หรือว่าใคร อ่า ใครชอบเกี่ยวกับ การ์ดตัวละครว่ามันสวยดีอ่ะ มันสวยดีมันเท่ดีอ่ะ ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ ถ้า ถ้าเพชรใครเหลือเยอะนะครับ อ่า ถ้าเพชรใครมีพอเลยสี่พันขึ้นไปครับ ก็สามารถสุ่มได้ครับ อ่า ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าใครชอบที่ตัวละครครับ ก็ไม่ว่ากัน แต่สำหรับผมครับ อ่าสำหรับผมนะ ผมจะไม่เน้นที่ความสวยหรือความหล่อหรือความอะไรของตัวละครก็แล้วแต่ครับ ผมจะเน้นที่ skill นะครับ ถ้าการ์ดไหนครับ อ่า ถ้าการ์ดไหน skill ที่โหดๆครับ ถึงแม้ว่า อ่า จะ อ่า สมมุติว่าเขาเอาการ์ดมานักท่องเที่ยวสาวครับ อ่า เป็น skill ของตัวโหดๆผมก็จะหาเหมือนกันครับ อ่า ผมไม่เน้นที่ ผมไม่เน้นที่ความสวยงามของตัวละครนะครับ สำหรับผม เปลืองเพชรผมว่า อ่า ถอยสีไปแล้วก็ลงตรงนี้ ออกไหมปึ๊บ หืม ออกดีมากครับ เดี๋ยวตอนนี้เมืองยังไม่แพง เร่งมาที่เดิม แล้วก็ปึ๊บ ลงตรงนี้ เบิ้ลสองอีกที อ่า โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ออก ถอยสามไป โอเคครับ ปึ๊บ ออกอีกแล้วครับถุงมือไททันไม่ออก มันกี่เปอร์เซ็นต์วะถุงมือไททันวะ ทำไมมันไม่ค่อยออกวะ ตั้งเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับถุงมือไททันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ออกครับโอ้โห การ์ด การ์ดใหม่มันแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับถุงมือไททันในการ์ดใหม่ครับ ก็คิดดูดีๆเอาก็แล้วเอาก็แล้วกันนะครับถ้าใครจะคิดที่จะเอาการ์ดใหม่ครับอ่า ผมเปรียบเทียบดูแล้วเอาไปเอามาสู้การ์ดใบนี้ไม่ได้ครับ ผมว่า สู้เซตที่ผมจัดมาไม่ได้ครับ อ่า อีกสักหนึ่งเกมเนาะ โอ้โหเจอกับการ์ดเก่าๆแล้ว อ่าให้เขาทอยก่อนเลยไม่เป็นไร เขามีจี้อะไรมาบ้างวะอือหือมีจี้โหดนี่หว่ามีตัดการ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับสองครั้งครับอันตรายอยู่นะครับ ไม่เป็นไรผมมีกัน อ่าการเรียกอยู่หนึ่งครั้งนะครับการเตะกันเชิญกันอะไร ปึ๊บ ผู้ผู้เล่นคนนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ผู้เล่นใหม่นะผมว่าน่าจะเป็นผู้เล่นเก่าดูจากจี้แล้ว ไม่ออกครับเบิ้ลสิบสองไปอีกที ปึ๊บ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 ไม่ออก เอายังไงเรา สิบเอ็ดครับอ่า ขอแปลนมุมแปลนพิเศษออกหน่อยได้ไหม ได้ไหมได้อยู่ครับ แล้วก็ลงตรงนี้ครับ เรียกเข้ามาได้ไหมปึ๊บออก ดอกนี้ตายแน่นอน การติดคุกอ้าว เอ๊ะทำไมไม่ออกวะ เฮ้ยทำไม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่นะออกออกออกอยู่นะครับอ่ามันออกอยู่นะครับเอ้า หรือว่าเขามี skill ป้องกันอ๋ออ้าวไม่มีนี่หว่า เอ๊ะอะไรวะออกเมื่อกี้ ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับเมื่อกี้ออกอยู่ โอ้โหเกม หรือว่าผมตาฝาดวะ ไม่น่าจะไม่น่าจะฝาดนะผมเห็นอยู่นะ อ่าให้เขาไปเลยให้เขาไปเลยไม่ว่ากัน หกโอเค มา มาดูอีกทีสิ วางไว้ที่เกาะครับรู้สึกว่าเขาจะเล่นเกาะซะแล้ว ยังไงต่อ ฉลาดนั่นนี่คนนี้ ฉลาดมากฉลาดมาก น่าจะเด้งแล้วครับตานี้ อืม อ่าโดนก๊อปปี้ผุดอีกแล้วครับโดนก๊อปปี้ออกดีมาก แล้วก็ถอยไปที่สิบสองเลยครับอ่าไม่ต้องกลัวคุกกี้หมดครับออกสิบไม่เป็นไรครับผมจะลงมาที่เดิมครับ เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันออกอยู่นะตอนแรกตาแรกเลย โอ้โห ยังไงวะมันออกอยู่นะผมเห็นแต่ไม่เชิญ รู้สึกว่าจะบั๊กวะเกมเกมบั๊กแน่นอน ตรงตรงนี้ ยังไงต่อ ถ้าท่านผู้ชมครับ เห็นว่ามันออกหรือไม่ออกยังไงครับ อ่า skill ของบัตรเชิญปาร์ตี้ในเกมนี้นะครับ ครั้งแรกเลย อ่า ย้อนดูใหม่ครับ ว่ามันออกไหม โอ้โห โดนดูแล้ว ไม่เป็นไร ผมมีป้องกันหนึ่งครั้งครับ อ่า อ่า มาดูดผมนี่หว่า แล้วก็โดนขังด้วย ตานี้ อื้อหือโดนดูดซ้ำดูดซ้อน ดูดแล้วดูดอีกครับ อ่า ดีนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีกันไกรครับ กันไกรออกไหม ปึ๊บ ดูดตังมาครับ แล้วก็ปึ๊บ แปด เอ็ม ไม่เป็นไรครับ พอมีจ่ายแน่นอน ตังผมเยอะครับ อ่า ไม่ว่ากันเขาน่าจะทอยสามหรือสิบเอ็ดครับ เพื่อมาดูดผมข้างหลังนะครับ ดูไหมว่าเขาจะทำตามผมไหม นั่นไงครับ ทำตามจริงๆด้วยครับ แล้วก็จะลงมาที่เดิม หรือที่เมืองสามหลัง ยังไงต่อ ไปไหน ลงเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ อ่า ลงแล้วครับ แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางครับ skill ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกดีมากครับ อื้อหือ ถอยสาม สามได้ไหม เออ สามได้อยู่ ตรงตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ อื้อหือ มา ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขัง ตัดการ์ด โอ้โห เสียดายครับ เมืองไม่แพง โอ้โห แพงนี่หว่า นึกว่าไม่แพง ตัดการ์ด ไม่มีการ์ดให้ตัดแล้ว ล้มละลายเรียบร้อยครับ อื้อหือ อ่า อีกสักเกมหนึ่งเนาะ อ่ะ เอาแค่นี้เนาะ ก็พอ สาม สาม น่าจะสองสามเกมแล้ว อ่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ อ่า สำหรับเซตนี้ครับ บอกเลยว่า ถ้าใครมีเซตตามผม มีมามอนลูกอมดาว หรือ อ่า ใครไม่มีมามอนลูกอมดาว แต่มีจี้ อ่า บัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ มีถุงมือไททัน มีโดนก๊อปปี้ครับ ก็ไม่ต้องไปสุ่มหาโดยเด็ดขาดครับ อ่า สำหรับการ์ดใหม่ครับ เลน่าชุดว่ายน้ำนะ เออ สู้การ์ดที่ผมจัดเซตวันนี้มาไม่ได้เลย อ่า สำหรับใครที่แบบว่าไม่สนใจ skill แล้ว ไม่ว่าจะ skill จะกากหรือจะโหดหรืออะไรก็ตามแต่ไม่สนทั้งนั้น อ่า จะเอาอย่างเดียว อ่า การ์ดตัวละครมันสวยงามเท่ดี อ่า สวย สง่าดี อ่า ไม่ว่ากันครับ อ่า สุ่มไปเลยครับ ถ้าเพชรเหลือมากครับ ไม่แน่นะ เขาอาจจะเอาอีเวนต์นี้มาล่อครับ ล่อเอาเพชรเรา แล้วก็อีเวนต์จี้ที่จะมาถึงนี้อาจจะเป็นจี้โหดก็ได้ อ่า ใครจะไปรู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า <laughs> ผมไม่ใช่ จี เอ็ม นะ อ่า ผมก็รู้แค่นี้แหละ ผมก็เดาๆเอา มันอาจจะมีจี้ใหม่มาก็ได้ หรือวันศุกร์ข้างหน้าครับ อาจจะมีการ์ดตัวละครโหดๆ อ่า อย่างเช่น จุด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 นะครับ อ่า ไม่รู้ โอเคครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ช่อง Mangda Channel TV กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ